พึ่ง
เนื้อกระด้าง ซอสไม่กลมกล่อม การจัดจานยังไม่สวย
คนเมื่อกี้ใครอะหน้าคุ้นๆ
ก็เชฟเกตไงที่ดังๆอ่ะ ฉันจ้างให้เขามารีวิวร้านให้
อ๋อคนนั้นนั่นเองโห นี่มาถึงร้านแกเลยเหรอ
ฉันติดต่อไปขอคิวเขานี่แหละ รอตั้งหลายเดือน เดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนน้ำซอส แล้วก็ลดเวลาย่าง เนื้อจะได้ไม่กระด้าง
แกให้นักชิมมาชิมให้ทุกเดือนเลยนะไหนบอกว่าคนก่อนแนะนำว่าที่ทำอยู่อ่ะก็ดีอยู่แล้ว
ของแบบนี้มันไม่ตายตัวหรอก มันต้องปรับไปเรื่อยๆ
แต่ฉันว่าอาหารมันขึ้นอยู่กับลิ้นคนนะแกจะเชื่อนักวิจารณ์พวกนี้เหรอ
ก็เพราะว่ามีนักชิมนักวิจารณ์นี่แหละ ที่ทำให้ลูกค้าเข้าร้านฉันมากขึ้น
ถ้าระดับร้านอาหารภัตตาคารใหญ่ๆอ่ะฉันก็พอจะเข้าใจได้อยู่แหละ แต่ร้านแกก็ไม่ต้องอลังการขนาดนั้นแค่นี้ก็มีลูกค้าเข้าอยู่แล้ว
แต่มันสามารถมีมากกว่านี้ได้ ถ้าลูกค้าได้เห็นใบรับรองและคำวิจารณ์จากเหล่าเชฟกูรูด้านอาหารนะ เขาต้องพากันเข้าร้านฉันเว้ย
ขายของมาได้ก็เอามาจ้างคนรีวิวแล้วแบบนี้จะได้กำไรจากไหนเนี่ย
แหม ฉันก็ไม่ได้จ้างทุกวันไหมล่ะ โน่น ลูกค้าฉันมาโน่นแล้ว แกจะเอาอะไรก็จดมาละกัน
แก ร้านนี้แหละที่ฉันเห็นในรีวิวตกแต่งร้านก็ดีด้วยนะแถมฉันเห็นนักชิมชื่อดังมากินด้วย ไปะ
รับอะไรดีคะ
สเต็กเนื้อที่หนึ่งค่ะแกเอาไหมฟิว
ขอโทษด้วยนะคะลูกค้า พอดีว่าวันนี้ร้านเราสเต็กไม่พร้อมจำหน่ายอะค่ะ ตอนนี้ร้านมีการปรับสูตรนิดหน่อย ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ปรับสูตรเหรอแต่ว่าแบบที่เคยกินก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ
มันสามารถอร่อยได้มากกว่านี้ค่ะ เอาไว้ยังไงลองมาทานดูนะคะ
ค่ะ อะไรดีอะแก
เป็นไงบ้างคะ สเต็กสูตรใหม่
นี่เปลี่ยนสูตรหรือว่ารสชาติใหม่ครับเนี่ย ผมว่าแบบเดิมอ่ะอร่อยกว่านะครับ
ลูกค้าอาจจะยังไม่ชินลิ้น สูตรเนี้ยน้ำซอสแล้วนำเข้าเลยนะคะ
งั้นเหรอครับ
สูตรเนี้ยได้รับการรับรองและคำแนะนำจากเชฟเกตเลยนะคะ
เชฟเกตที่เคยไปแข่งรายการทำอาหารน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ เชฟเกตตะหลิวบินคนนั้นเลย เขาแนะนำสูตรนี้มา
อร่อยก็อร่อยครับ
ดูเหมือนลูกค้าจะไม่เข้าถึงอาหารระดับนี้เลยว่ะ
เขาก็บอกอยู่นะว่าเคยกินแล้วชอบแบบเดิมมากกว่า
แต่นี่มันระดับเชฟเกตแนะนำเลยนะเว้ย คนธรรมดาจะไม่ชอบได้ยังไง
แล้วแกแน่ใจได้ไงว่าเขาเก่งตอนเขาไปแข่งก็ไม่ได้ชนะนี่
เออ นั่นดิ
เส้นเนี่ยมันนุ่มพอดีนะแต่เวลาเคี้ยวนานๆแล้วมันแบบ มีความกรุบอะซึ่งมันไม่ควรมันจะต้องนุ่มทั้งเส้น
ค่ะ
แบบว่าให้มันเข้ากันกับซอสถ้ามันมีความกรุบสัมผัสนุ่มลิ้นตอนแรกอะมันจะสะดุด ซอสครีมก็มีรสชาติที่อ่อนไปเข้าใจนะว่าอยากเพิ่มเนื้อแต่ความเข้ากันของมันคือแบบ
ฉันปรับสูตรตามที่เชฟบอกแล้ว แกลองชิมดูสิ
ฉันว่ามันก็อร่อยนะแต่ก็ไม่ต่างจากเดิม มันแบบ อืม แบบอื
โอ้ยจะแบบอะไรของแกนักหนาเนี่ย
ม ก็ฉันเลียนแบบนักวิจารณ์คนเมื่อกี้ไงจะพูดแบบเป็นลักหนา
มันก็เป็นสไตล์เขาไหมล่ะ เราตกลงเนี่ยรสชาติยังไง
ฉันว่ากลิ่นหอมที่มันเคยมีอ่ะหายไปเยอะเลยนะ
ก็คุณนิวเยียร์เขาบอกว่าให้ลดซอสกับเนื้อลง กลิ่นที่แกว่าก็คงเป็นกลิ่นเนื้อแหละ
ที่แกทำอยู่อ่ะมันก็ดีอยู่แล้วเป็นเมนูขายดีด้วยจะปรับทำไม เหมือนสเต็กอ่ะแกปรับไปลูกค้าก็สั่งเท่าเดิม นี่ถ้านักชิมบอกรสชาติไม่เหมือนกันแกต้องทำให้ถูกใจใครล่ะ
ความอร่อยอ่ะมันต้องมีตรงกลางอยู่แล้ว
มันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า
อาหารแต่ละอย่างมันก็ต้องมีความอร่อยในตัวของมันสิ สูตรใหม่ของร้านเป็นไงบ้างคะ
ฉันว่ารสชาติมันต่างจากเดิมมากเลยนะคะ
ต้องต่างอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าสูตรเนี้ยได้นักชิมชื่อดังอย่างคุณนิวเยียร์มาแนะนำให้เลยนะคะ
คุณนิวเยียร์ อ๋อ พิธีกรรายการกินไม่เหลือไม่ต้องเผื่อหมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณนิวเยียร์ให้เกียรติมาชิมถึงที่ร้านเลย
อ๋อ อร่อยมากเลยค่ะ เมื่อกี้ชิมไปคำนึง อร่อยมากๆเลย
ทานเยอะๆนะคะ เห็นไหมล่ะบอกแล้ว ระดับ master มาแนะนำอะลูกค้าต้องชอบ
ที่เขาชอบเพราะไปเสริม story ให้เขาหรือเปล่า
ของร้านฉันอร่อยอยู่แล้วย่ะ
เออน้องครับ
ค่ะลูกค้า
ทำไมชีสวันนี้กลิ่นแรงมากเลยอะครับ
เราใช้ชีสสดนะคะ
ผมว่าชีสสดเนี่ยมันไม่ค่อยเข้านะครับมันควรจะมีกลิ่นไหม้กว่านี้ แต่แบบเดิมมันอร่อยกว่านะครับเข้ากับผักมากกว่า
ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปปรับนะคะ จะไปรู้ดีกว่านักชิมได้ไง
รสชาติโอเคเลย ปรับตามที่ฉันบอกถือว่าอร่อย เดี๋ยวฉันจะรีวิวลงเพจให้นะ
ขอบคุณนะคะคุณนิวเยียร์
ผมรู้สึกว่ารสชาติอาหารของร้านคุณเปลี่ยนไปนะครับ
หืมใช้ได้เลยนะ รสชาติอาหารเทียบเท่ากับร้านระดับ 5 ดาวได้เลย
ขอบคุณมากเลยนะคะคำวิจารณ์ของคุณมาเดือเป็นประโยชน์กับร้านเรามากเลยค่ะ
ทำไมรสชาติวันนั้นกับวันนี้มันไม่เหมือนกันอีกแล้วอะคะ
เราปรับสูตรอาหารตามคำแนะนำของนักวิจารณ์ชื่อดังหลายท่านเลยนะคะ
จริงๆมันก็อร่อยนะคะ แต่ว่าฉันชอบแบบเก่ามากกว่า
ก็งั้นน่ะร้านนี้ระดับ5 ดาวจริงเหรอ ไหนว่าอร่อยไงหรือว่าลิ้นฉันไม่ถึงวะ
ตอนนั้นฉันมากินกับเพื่อนมันก็อร่อยนะ
เห็นรีวิวเยอะหน้ามาหรือเปล่าไม่อร่อยสักอย่างเลยเกินจริงไปหมด
แต่มันก็พอกินได้นะ แค่เมื่อก่อนอร่อยกว่า
เสียอารมณ์สงสัยเห็นว่าขายดีเลยลดคุณภาพอาหาร
ทำดีแค่ไหน ลงทุนเท่าไหร่ ลูกค้าก็บอกว่าอาหารฉันไม่อร่อยอยู่ดีอะ
ปัญหาไม่น่าใช่ให้ลูกค้ามั้งมันจะเป็นแกมากกว่า ฉันนะเข้าใจนักชิมนะเขาก็รีวิวไปตามความรู้สึกนั่นแหละแต่บางคนเขาก็แอคเพื่อให้เห็นว่าความคิดของตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ สูตรอาหารต่างๆแกก็เป็นคนคิดเองทั้งนั้นจู่ๆจะให้ใครก็ไม่รู้มาตัดสินแกไม่เชื่อในฝีมือตัวเองหรอ
ของแบบนี้มันก็ต้องให้คนอื่นตัดสินไหมล่ะ ถ้าฉันตัดสินตัวเองก็หาว่าฉันเข้าข้างตัวเองอะดิ
ก็ลูกค้าไงเป็นคนตัดสินแกไม่ต้องจ้างนักชิมแพงๆหรือว่าเลี้ยงข้าวใครเลยนะก็ลูกค้าแหละเอาเงินมาให้ แล้วก็บอกอย่างจริงใจว่ารสชาติเป็นยังไง
แต่ลูกค้าไม่ได้กล้าวิจารณ์เหมือนนักชิมนะ ถ้าไม่อร่อยฉันจะรู้ได้ไงว่าต้องปรับปรุงตรงไหน
ก็สังเกตเองไงว่าลูกค้ากินไม่หมดต้องปรุงบ่อยหรือว่าลูกค้าลดลง บางคนเขาก็บอกตามตรงแต่แกไม่รับฟัง ลูกค้าบางคนถ้าเราไปชี้นำเขาว่าอร่อยเขาก็บอกว่าอร่อยตาม แกควรให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ต้องไปยัดเยียดให้เขารู้สึกว่าอร่อยตามใคร
ฉันก็แค่อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า
แกก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนแกเป็นคนทำอาหารนะไม่เชื่อฝีมือตัวเองเหรอ
ขอบคุณครับ อืม อร่อยมากเลยครับนี่มันรสชาติดั้งเดิมเลยนี่
ใช่ค่ะ อันนี้ใช้สูตรดั้งเดิมเลย
อร่อยมากเลยครับผมชอบแบบนี้
นี่ค่ะ สเต็กสูตรดั้งเดิมแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าของทางร้าน
อืม แบบนี้เลยที่มากินครั้งแรกรสชาติแบบนี้
ตอนแรกเราก็เปลี่ยนไปหลายสูตรเลย ดีใจนะคะที่ชอบต้นฉบับ
มันก็อร่อยอยู่แล้วนี่ครับ ไม่เห็นต้องเปลี่ยนสูตรเลย ผมชอบแบบนี้นะ
เห็นไหม ไม่ต้องมีใครบอกว่าอร่อย ดูหน้าลูกค้าก็รู้ว่าเนาะ
นี่ฉันทำอาหารแต่สูตรของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ
เสียดายเงินไหมล่ะ หมดไปตั้งเท่าไหร่ละ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะ คำที่พวกเขาแนะนำก็ดีเลย ได้เอาไปใช้ และก็เมนูใหม่ๆอ่ะก็มาจากไอเดียพวกเขานั่นแหละ
ฉันว่าตั้งแต่แกกลับมาทำอาหารรสชาติเดิมๆ ลูกค้าก็กลับมาเยอะขึ้น
ฉันก็รู้สึกแบบนั้นนะ ตั้งแต่เปลี่ยนรสชาติใหม่อ่ะลูกค้าก็หายไปเยอะเลย
ต่อไปอ่ะก็รักษาลูกค้าไว้ให้ดีๆล่ะ
อ๋อเข้ามาได้เลยค่ะ แต่ไม่สะดวกจ้างงานนะคะ แต่ว่าลูกค้ารีวิวตามจริงได้เลยค่ะ มีอินฟูโทรมาบอกว่าจะรีวิวให้ แต่ว่าขอกินฟรี
อย่างว่าเนาะยุคนี้คนติดตามเยอะเขาก็ใช้โอกาสจากตรงนี้ แนะนำอะไรคนเขาก็พร้อมจะตาม
ฉันว่าฉันสร้างด้วยตัวเองดีกว่าเนาะ
มาเข้ามา เนี่ยร้านนี้แหละที่เขาว่าเด็ด ฉันเห็นเพื่อนลงใน story นะ น่ากินทุกอย่างเลยว่ะ
เออ เอาดิ
ไป
เห็นไหมปากต่อปากขลังกว่าเยอะ